สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมช่างอาร์ต Sound Bom Racing นะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับไม่ได้เปิดรับงานกันประมาณ 4-5 เดือนได้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดรับงานวันที่ 1 เมษายนนะครับบอกก่อนเลยนะครับผม 1 เมษายนนะครับวันนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่วันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ก็จะเปิดรับทำงานจริงๆก็วันที่ 1 เมษายนนะครับ แต่ที่มาถ่ายคลิปให้ดูกันก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกัน ก่อนที่จะเปิดรับงาน จะถ่ายให้ดู ปลายที่เขาส่งมาให้ผมผ่าให้หรือ มาพูดคุยในเรื่องของงานก่อนนะครับก่อนที่จะทำงานเป็นประจำอยู่แล้วครับ เป็นประจำอยู่แล้วที่เวลาผมปิดรับงานชั่วคราวอะไรพวกนี้ แล้วถึงเวลาใกล้ๆจะเปิดรับงานเนี่ยก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับ โอเคครับผม ในที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นปลายท่อนะครับ ก็จะเป็นปลายที่เขาส่งมาให้ผมผ่าให้ ในนี้ก็จะมีชุดใหญ่ด้วยนะครับก็จะเป็นพวก ส่งมาผ่าพร้อมให้เดินคอให้ด้วยนะครับ ก็จะจัดให้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับเดี๋ยวค่อยแกะ นะครับ ก็จะแกะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ฝาก บอกนิดนึงนะครับตอนนี้ผมได้เปิด channel อีก channel หนึ่งนะครับก็จะเป็นชื่อ channel ช่างอาร์ตซาวบอมนะครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่าช่างอาร์ต ซาวบอม Racing นะครับก็น่าจะเจอ นะครับน่าจะเจอนะเพราะว่าตอนนั้นผมลองพิมพ์ดูแล้วนะครับผมก็ ปรากฏว่าเจอนะครับตอนนี้ผมจะมีอยู่2 channel นะครับผมต้องพูดกันก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะ ยาวนิดนึงนะครับผม ต้องบอกจุดประสงค์ก่อนนะทำไมถึงต้องเปิด2 channel นะครับ ถามว่าเปิดอีก channel หนึ่งแล้ว channel หลักไม่ลงคลิปแล้วเหรอหรือว่าอะไรนะครับก็มีคำถามกันมามากมายนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเคลียร์กันให้จบตรงนี้เลยเนาะว่า channel หลักเนี่ย จุดประสงค์เนี่ยถ้า เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะถ่ายให้ดูงานกันมากกว่า คือ channel หลักเนี่ยตอนนี้ผม ลงคลิปมั่วไปหมดนะครับก็คือทั้งงานพูด งานโชว์อะไรพวกเนี้ย นะครับงานให้ความรู้คลิปให้ความรู้อะไรประมาณเนี้ยนะครับคือมันลงอยู่ใน channel เดียวนะครับ ซึ่งเวลาลูกค้าหรือว่าคนที่เขาสนใจเนี่ยอยากจะดูเนื้องานอยากจะดูรีวิวตัวงาน แล้วบางคลิปผมพูดเยอะผมพูดมากนะครับ ก็มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ต่อเขาสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยจะเปิดอีก channel หนึ่งก็คือช่างอาร์ตซาว Bom Racing เปิดได้ 2 เดือนเลยแล้วมั้งนะครับ เปิดได้ 2 เดือนแล้วก็ยอดไลค์อยู่ที่ไม่ใช่ยอดไลค์ยอด sub อยู่ที่ 25 คนตอนนี้นะ ที่เข้าไปดูล่าสุดก็ 25 คน นะครับ ก็ช่องช่างอาร์ตซาว Bom Racing เนี่ยก็จะเป็นช่องที่เอาไว้พูดคุยนะครับทำคลิปออกมาพูดทำคลิปออกมาให้ความรู้ ทำคลิปออกมาแบบพูดเยอะๆนะครับเน้นในการพูดแล้วก็ในการถ่ายให้ดูอะไรต่างๆนะครับ แต่ส่วนใน channel หลักนะครับ ก็ จะลงคลิปเป็นทางการก็คือให้ดูเนื้องานมากกว่าการพูด ก็อาจจะพูดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้ดูงาน แล้วก็จะเป็น background เสียงซะมากกว่าเนาะ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันผมอยากให้ทำเป็นระบบระเบียบมากกว่านี้ เพราะว่า ทุกวันนี้ผมลงคลิปมั่วไปหมดนะครับ ในเรื่องของchannel หลัก เพราะฉะนั้นคือคนที่เขาสนใจอยากจะดูงานจริงๆ เนื้องานอะไรพวกนี้ คือบางทีเขาไม่อยากจะดูผมพูดมากนะครับ เขาอยากจะดูเนื้องานว่างานเป็นยังไงออกมาเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้ผมทำงานแบบไหนอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ ย้ายเอาไว้เป็น ช่องหลักเอาแล้วกันนะครับสำหรับพวกคลิปที่พูดน้อยๆโชว์งานมากๆ อาจจะเป็นไม่พูดเลยแล้วให้ดูงานอย่างเดียวรีวิวอะไรพวกเนี้ย ก็จะเอาไว้ลงในช่องหลัก ส่วนช่องช่างอาร์ตซาว Bom Racing นี่ก็ จะลงในเรื่องของการพูด นะครับ พูดอาจจะมากอะไรประมาณนี้คืออย่างเช่นไลฟ์สดอะไรพวกเนี้ยผมก็จะไปลงในchannel ช่างอาร์ตซาวบอมนะครับ อย่างเช่นคลิปพวกเนี้ยเนี่ยที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะเอาไปลงใน channel ช่างอาร์ตซาวบอมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ดูในเนื้องานที่เวลาผมต้องพูดอะไรเยอะๆ เพื่อเป็นข้อมูล ก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้ลงในช่องช่างอาร์ตซาวบอม ช่องช่างอาร์ตซาว Bom Racing แล้วกันนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องแยกเอาไว้เป็น2 channel นะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามก็ลองค้นหาดูได้นะครับ พิมพ์คำว่าช่างอาร์ต ซาว Bom Racing นะครับ ก็น่าจะเจอใน channel ใน YouTube นะครับผม โอเค เดี๋ยวพูดยาวไปแล้วนะครับผม ก็ทั้งหมดที่เห็นอยู่ก็อย่างที่บอกไปคือเขาส่งมาให้ผมผ่าให้ แล้วก็มีบางปลายที่เขาสั่งเป็นชุดใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ในช่องหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวช่องช่างอาร์ตซาว Bom Racing เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะแกะกล่อง ดูว่าปลายเป็นของรุ่นไหนบ้าง นะครับ โอเคครับผม ก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ผมจะมาประกาศว่าเดี๋ยววันที่1เนี่ย ผมจะเปิดรับงานแล้วนะครับ วันที่1เมษายนนะครับ วันนี้วันที่30มิถุนามีนาพูดผิด <laughs> หลงเดือนอีกแล้วนะครับ ผมก็ วันนี้วันที่ 30 มีนานะครับผมไม่ใช่มิถุนายนนะพูดผิดตะกี้ นะครับ ก็มาถ่ายดูก่อนนะครับก็ต้องฝากติดตามมันด้วยนะครับช่างอาร์ต Sound Bomb Racing นะครับผมเพจช่างอาร์ต เพจนี่ไม่ใช่ช่างอาร์ตพูดผิดเพจ Sound Bomb Racing นะครับแต่ channel ที่แยกออกมาทำเป็น channel ต่างหากเนี่ยก็จะเป็น channel ช่างอาร์ต Sound Bomb Racing ส่วน channel หลักก็ยังจะลงคลิปอยู่นะครับแต่จะเป็นคลิปที่เป็นทางการนิดนึงในเรื่องของพูดน้อยๆให้ดูงานมากๆนะครับส่วนที่ผมไม่ได้พูดที่ให้ดูงานก็จะมีอาจจะ มีการ ใส่เสียง background เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นในแนวๆนั้นๆนะครับที่ผม พูดไปนะฮะอาจจะแบบไม่ต้องพูดเยอะนะครับให้ดูงานอย่างเดียวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนึงแล้วกันนะครับโอเคครับผม